สวัสดีครับ อยู่ในตัวอย่างที่สามนะครับ จงเขียนจำนวนต่อไปนี้ให้อยู่ในรูปเลขยกกำลังที่มีฐานเป็นจำนวนเฉพาะ ที่มีฐานเป็นจำนวนเฉพาะ แต่ทีนี้ครับเด็กๆ ขออนุญาตทบทวนจำนวนเฉพาะครับว่ามันคืออะไร จำนวนเฉพาะคืออะไร จำนวนเฉพาะคือจำนวนที่มีแค่หนึ่งกับตัวมันเองเท่านั้นที่หารลงตัวนะครับ เนาะ เช่นอะไรบ้าง จำนวนเฉพาะเช่นอะไรบ้าง สอง สาม ห้า เจ็ด สิบเอ็ด สิบสาม พวกนี้ครับ ไล่ไปเรื่อยๆเนาะ เพราะนั้นเด็กๆลองไปทบทวนดูนะครับว่าจำนวนเฉพาะคืออะไร มีอะไรยังไงบ้างนะ ทีนี้ครับ แล้วเราจะเปลี่ยนตัวนี้ครับ เลขพวกนี้ให้เป็นเลขยกกำลังที่อยู่ในรูปที่ฐานนั้นเป็นจำนวนเฉพาะได้อย่างไรนะครับ ก็คือใช้วิธีการแยกตัวประกอบหรือหารสั้นนะครับ หรืออาจมีวิธีอื่นหลากหลายนะครับทีนี้คุณครูขอนำเสนอในส่วนของที่เป็นการหารสั้นไปเรื่อยๆนะครับ วิธีการก็คือ นำหกร้อยยี่สิบห้านะครับ อย่างข้อแรกเนี่ยนะนำหกร้อยยี่สิบห้าเนี่ยตั้ง จากนั้นครับหารสั้นครับ หารแล้วนำอะไรมาหารครับ ก็นำจำนวนเฉพาะนะครับ มาหาร จำนวนเฉพาะที่น้อยที่สุดที่สามารถหารหกร้อยยี่สิบห้าได้ลงตัวคืออะไรนะครับ ซึ่งแน่นอนแหละ มันลงท้ายด้วยห้าแบบนี้ แม่ที่หารได้แน่นอนคือแม่ห้านะครับ ก็เอาแม่ห้ามาหาร แม่ห้ามาหารนะครับ อ่ะ ก็ห้าหนึ่งห้า หารธรรมดาเลยนะครับ หารสั้นธรรมดาเลย เหลือเศษหนึ่ง ห้าสองสิบ เหลือเศษสอง ห้าห้ายี่ห้า เสร็จปุ๊บ ทำไงต่อครับ นำแม่ห้าหารต่อได้อีก ห้าหารต่อ ใช้แม่ห้านี้ เพราะห้าเป็นจำนวนเฉพาะนะครับ ใช้ห้าหารต่อ ห้า สอง สิบ เหลือเศษสอง ห้า ห้า ยี่ห้า หารต่อครับ ใช้แม่ห้าหารได้ ห้า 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 ยี่ห้า แล้วจบเพียงเท่านี้ครับ จบเพียงเท่านี้ อ้าว ครูครับ แล้วผมจะรู้ได้ไงว่าจบเมื่อไหร่ จบเมื่อหารไปจนถึงตัวสุดท้ายเป็นจำนวนเฉพาะ หารไปจนกว่าตัวสุดท้ายเป็นจำนวนเฉพาะนะครับ ซึ่งเนี่ยถ้าหนูหารมาเห็นว่าหารครั้งแรกได้หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ไม่ใช่จำนวนเฉพาะ หารต่อ หารมาต่ออีกครั้งที่สอง ผลลัพธ์ได้ยี่สิบห้า ก็ยังไม่ใช่จำนวนเฉพาะ หารต่อ ปรากฏว่าหารเสร็จปุ๊บ จนเสร็จกระบวนการตรงเนี้ย ผลลัพธ์เหลือห้า ผลลัพธ์เป็นห้า แบบนี้ครับ ผลลัพธ์เป็นห้า แสดงว่าห้าเนี้ยเป็นจำนวนเฉพาะแล้ว แสดงว่าจบแค่นี้นะครับ จบแค่นี้ แล้วอย่างไรต่อครับ แล้วอย่างไรต่อ แล้วอย่างไรต่อ เนี่ยครับ ก็จะเสร็จแล้ว ก็เสร็จแล้ว หนูจะเห็นว่าหารออกมาแล้วเนี่ยครับ หนูนักเรียนได้ห้ากี่ตัว นักเรียนได้ห้ากี่ตัว หนึ่ง สอง สาม สี่ เห็นไหมได้ห้า สี่ตัว เพราะฉะนั้นครับ เด็กๆสามารถตอบได้แล้วครับ สามารถตอบได้แล้ว สามารถตอบได้แล้วครับว่า หกร้อยยี่สิบห้า นะครับ หกร้อยยี่สิบห้า เท่ากับ ห้ากำลังสี่ ห้ากำลังสี่ได้ไง เพราะมันมีห้าอยู่ทั้งหมดสี่ตัวครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ แบบนี้ครับ ห้ากำลังสี่ จบ นะครับ ห้ากำลังสี่ จบนะ ลักษณะประมาณนี้นะครับ มาดูข้อที่สอง ข้อที่สอง ข้อที่สองเป็น เจ็ดกำลังสอง คูณกับ สองร้อยห้าสิบหก นะครับ ทีนี้เด็กๆก็จะเห็นว่าตรงนี้ครับ เจ็ดกำลังสองเนี่ยเป็นอยู่ในรูปของเลขยกกำลังที่มีฐานเป็นจำนวนเฉพาะอยู่แล้ว ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นไม่ต้องไปทำอะไรกับมันนะครับ เราก็มาดู สองร้อยห้าสิบหก เราก็มาดู สองร้อยห้าสิบหก ซึ่ง สองร้อยห้าสิบหก ไม่ใช่จำนวนเฉพาะถูกไหมครับ เนาะ เพราะเป็นเลขคู่นะครับ เลขคู่สองสามารถหารได้ลงตัว เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเปลี่ยน สองร้อยห้าสิบหก ให้เป็นเลขยกกำลังที่มีฐานเป็นจำนวนเฉพาะนะครับ วิธีการก็ทำไมครับ จับมาหารสั้นเลย สองร้อยห้าสิบหก สองร้อยห้าสิบหก แบบนี้ใช้แม่อะไรหารได้สบายๆเลย เลขคู่แบบนี้จำนวนเฉพาะที่เป็นเลขคู่มีตัวเดียวในโลกก็คือเลขสองนะครับ นำจำนวนเฉพาะมาหารที่สามารถหารได้นะครับ จำนวนเฉพาะที่น้อยที่สุดที่หารได้ ก็คือสองนะครับ ก็สอง หนึ่ง สอง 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 สี่ เหลือเศษหนึ่ง สอง แปด สิบหก เป็นได้หนึ่งร้อยยี่สิบแปด เป็นจำนวนเฉพาะไหม ไม่ใช่ หารต่อนะครับ หารต่อ ใช้แม่สองหาร สอง หก สิบสอง สอง สี่ แปด ได้หกสิบสี่ ก็ยังไม่ใช่จำนวนเฉพาะ ก็หารต่อครับ ใช้สองหารต่อ สอง สาม หก สอง สอง สี่ หารต่ออีกครับ เพราะยังไม่ใช่จำนวนเฉพาะ ใช้แม่สองหารอีกครับ เพราะเป็นเลขคู่เนาะ สอง หนึ่ง สอง เหลือเศษหนึ่ง สอง หก สิบสอง ใช้สองหารต่ออีกครับ สอง แปด สิบหก ใช้สองหารต่ออีก สอง สี่ แปด ก็ยังไม่ใช่จำนวนเฉพาะ หาร เอาสองหารอีก สอง สอง สี่ ปรากฏว่าอ่าสุดท้ายแล้วจบเป็นจำนวนเฉพาะเรียบร้อยนะครับ เพราะฉะนั้น สองร้อยห้าสิบหก ขออนุญาตเลื่อนขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้น สองร้อยห้าสิบหก ตัวนี้เท่ากับอะไรเอ่ย เท่ากับ สอง ยกกำลังอะไรครับ สอง ยกกำลัง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ก็คือ สอง ยกกำลัง แปด นั่นเองนะครับ สอง ยกกำลัง แปด นั่นเองนะครับ ดังนั้น สองร้อยห้าสิบหก ก็จะเท่ากับสองยกกำลังแปด ที่เป็นสองยกกำลังแปดเพราะว่า มีสองอยู่ทั้งหมด แปดตัวก็เป็นสองยกกำลังแปดนะครับเป็นสองยกกำลังแปดนะ ดังนั้นครับสรุปตอบเราต้องตอบภาพรวมทั้งหมดถูกไหมครับ เพราะนั้นตอบนะครับ ตอบ เจ็ดกำลังสอง คูณสองร้อยห้าสิบหก ก็จะเท่ากับเท่าไหร่ครับเจ็ดกำลังสองเหมือนเดิมเนาะเพราะว่าเป็นเลขยกกำลังที่มีฐานเป็นจำนวนเฉพาะอยู่แล้ว คูณ สองร้อยห้าสิบหกเราเปลี่ยนเป็นอะไรแล้วสองยกกำลัง แปด แค่นั้นเองครับแค่นี้ก็ตอบได้แล้วนะครับใช้วิธีการหารสั้นครับหารสั้นเรื่อยๆดูว่ามันคือหนึ่งในจริงๆแล้วการหารสั้นลักษณะนี้มันคือหนึ่งในกระบวนการการแยกตัวประกอบนั่นเอง นะครับมันคือการแยกตัวประกอบของสองร้อยห้าสิบหก นั่นเองนะครับ เนาะเพราะนั้นครับมาดูข้อถัดไปกันเลย ครับมาต่อข้อที่สามครับลบอ่านี่มีติดลบนะลบสามร้อยสี่สิบสามลบสามร้อยสี่สิบสาม อ่ะยังไงดีก็เราไม่ต้องเอาเครื่องหมายมาคิดนะครับอย่าเพิ่งเอาเครื่องหมายมาคิดเนาะเราคิดแค่สามร้อยสี่สิบสามพอคิดแค่สามร้อยสี่สิบสามพอ ทีนี้ครับสามร้อยสี่สิบสาม แม่อะไรหารได้ล่ะทีเนี้ย แม่สองไม่ได้แน่นอนนะครับซึ่งเราจะต้องนำจำนวนเฉพาะ มาหารด้วยถูกไหมครับ จำนวนเฉพาะมีสอง สาม ห้า เจ็ด สองไม่ได้แน่นอนถูกไหมครับเพราะว่าอะไรเอ่ยต้องเป็นเลขคู่ถูกไหม สาม เอาสามมาหารลองแอบคิดสิ สามหนึ่งสาม สามหนึ่งสามเหลือเศษหนึ่งเป็นสิบสามหารไม่ลงแสดงว่าสามก็ไม่ได้ ห้าไม่ได้แน่นอนถูกไหมครับเพราะว่า ถ้าห้าหารลงจะต้องลงท้ายด้วยห้าหรือไม่ก็ต้องลงท้ายด้วยศูนย์ ครับไม่ได้อ่ะทีนี้เจ็ดมาลองเจ็ดกันก่อนนะครับลองเจ็ดก่อน นะลองเจ็ดก่อนนะครับ ลองเจ็ดสิ เจ็ดหารสามไม่ได้ขยับมาเป็นหารสามสิบสี่ครับเจ็ดสามยี่สิบเอ็ด เจ็ดสี่ยี่สิบแปด เจ็ดสี่ยี่สิบแปดถูกไหมครับยี่สิบเก้า สามสิบ สามเอ็ด สามสอง สามสาม สามสี่เหลือเศษหก เหลือเศษหก ก็จะเป็นหกสิบสาม ก็เป็นเก้า เจ็ด หกสิบสาม ได้สี่สิบเก้าเนาะจากนั้นครับหารต่อโอเคแล้วเห็นแล้วสี่สิบเก้าเนี่ย สบาย สี่สิบเก้าเนี่ยนะครับอ่ะก็เป็นเจ็ดครับเจ็ด เจ็ด ก็เจ็ด เจ็ด สี่สิบเก้าจบครับลงท้ายด้วยเจ็ด เพราะเจ็ดเป็นจำนวนเฉพาะ นะครับดังนั้นครับสรุปตอบได้เลยครับสรุปตอบได้เลย ตอบได้เลย แสดงว่าลบสามร้อยสี่สิบสามเนี่ยครับคือเท่ากับมีลบเหมือนเดิมนะลบ ลบเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ดูครับว่าผลลัพธ์ที่ได้คือเจ็ดมีทั้งหมดกี่ตัว มีเจ็ดอยู่ทั้งหมด สามตัวเพราะฉะนั้นก็จะเป็น เจ็ดกำลัง สาม นะครับเจ็ดกำลังสาม หรือถ้าหนูย้อนกลับไปดูข้อสังเกตถ้าติดลบแบบนี้และยกกำลังเลขคี่ นะครับสามารถ ตอบได้สองแบบหรือ ลบสามสี่สาม จะเท่ากับลบเจ็ดยกกำลังสาม ค่าเท่ากันนะครับนักเรียนย้อนกลับไปดูข้อสังเกตที่หนึ่งนะที่ว่า มีติดลบแล้วยกกำลังเลขคี่นะครับสามารถเป็นลบเจ็ดกำลังสามแบบนี้ได้นะครับ ถ้าข้างบนจะเป็นลบของเจ็ดกำลังสามก็จะมีค่าเท่ากับลบเจ็ดกำลังสามด้วย นะครับมีได้สองลักษณะเนาะ นะครับมาดูข้อที่สี่กันข้อที่สี่ ข้อที่สี่มีลบก็เอาไว้ก่อนครับคิดแค่ สองพัน หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด ใช้แม่อะไรหารได้ จำนวน จำนวนเฉพาะใดที่สามารถหารได้เอ่ย ลองดูสองไม่ได้เนาะสองไม่ได้ลองสามก่อนครับ เพราะจำนวนเฉพาะมีสอง สาม ห้า เจ็ด สองไม่ได้แน่นอนห้าไม่ได้แน่นอนถูกไหมสองต้องเป็นเลขคู่ห้าต้องเป็น ห้าต้องเป็นอะไรครับ ลงท้ายด้วยห้าหรือไม่ก็ลงท้ายด้วยศูนย์เพราะฉะนั้นลองสามก่อนนะครับลองสามก่อน ลองสามก่อน นะครับก็สาม สาม เจ็ด ยี่สิบเอ็ด สาม สอง หกเหลือเศษสอง สาม เก้า ยี่สิบเจ็ดอ่าได้นะครับ หารต่อครับ ใช้แม่อะไรดี แม่สองไม่ได้แน่นอนห้าไม่ได้ ครับมาลองสามต่ออีกทีสิ สาม สอง หก เหลือเศษหนึ่ง สาม สี่ สิบสอง แล้วก็สาม สาม เก้า มีแนวโน้มงั้นเอาสามหารต่ออีกทีแล้วกัน นะครับสาม แปด ยี่สิบสี่ สาม หนึ่ง สามอ่าแปดสิบเอ็ด ใช้สามหารถามว่าแปดสิบเอ็ดครับครูทำไมครูไม่ใช้แค่เก้าไปเลยครับเก้า เก้า แปดสิบเอ็ด ไม่ได้ครับเพราะเราต้องการเปลี่ยนฐานให้เป็นจำนวนเฉพาะเพราะฉะนั้นเราจะต้องนำจำนวนเฉพาะมาหารนะครับต้องนำจำนวนเฉพาะมาหาร สาม เก้า แปดสิบเอ็ดไม่ใช่สาม สาม สอง หก เจ็ด แปด สาม เจ็ด ยี่สิบเอ็ด สาม เก้า ยี่สิบเจ็ด หารต่อครับสาม สามอ่ะจบ จบที่จำนวนเฉพาะเพราะฉะนั้นเราก็สามารถสรุปตอบได้แล้วตอบ ลบ สองพันหนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด ก็จะเท่ากับ ลบไม่เหมือนเดิม สาม ยกกำลังอะไรครับก็นับดู หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ก็เป็น สาม กำลังเจ็ด อ่าติดลบมีเลขคี่แสดงว่าสามารถเปลี่ยนได้อีกแบบหนึ่งนะครับจากข้อสังเกต หรือ ลบ สองพันหนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด จะเท่ากับ ลบ สาม ยกกำลังเจ็ด นะครับมีสองลักษณะเนาะตอบได้สองแบบนักเรียนลองไปทบทวนเกี่ยวกับ ข้อสังเกตดูนะครับที่ติดลบยกกำลังเลขคี่ แบบเนี้ยสามารถเปลี่ยนไปเปลี่ยนกลับได้จากข้อสังเกตนะครับ ข้อที่ห้านะครับหนึ่งร้อยแปดอ่ะเรามาลองดูลุยกันเลยครับหนึ่งร้อยแปด เห็นเลขคู่แบบนี้จำนวนเฉพาะที่หารได้ตัวแรกง่ายๆเลยคือแม่ สองเนาะนะครับก็สอง ห้า สิบ สอง สี่ แปด ต่อเลยครับ เลขคู่อีกแล้วก็ใช้แม่สองนะครับสอง สอง สี่ สอง เจ็ด สิบสี่ เอาละ ทีนี้เป็นยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดเราน่าจะคุ้นเคยจากครั้งก่อนเนาะแม่อะไรครับสาม สาม เก้า ยี่สิบเจ็ด อ่าก็สาม สาม เก้าอ่ะจบได้เพราะว่ามันจบที่ จำนวนเฉพาะแล้วอ่ะทีนี้ครับหนูจะเห็นว่าเอ๊ะเลขมันต่างกันเห็นไหมครับเลขมันต่างกันไม่เป็นไรครับไม่ต้องไปกังวลนะครับเลขมันต่างกันไม่ต้องไปกังวล นะครับตอบได้ครับตอบได้ นะครับ แสดงว่าหนึ่งร้อยแปด หนึ่งร้อยแปดจะเท่ากับ สองยกกำลังอะไรครับสองยกกำลังอะไรถามว่าเอาสองมาจากไหนเวลาหาเนี่ยครับผลลัพธ์ด้านหน้าเนี่ยมันมีเลขสองกับมันมีเลขสาม นะครับมันมีเลขสอง กับมันมีเลขสาม มันมีเลขสองกับมีเลขสามถามว่ามีเลขสองอยู่กี่ตัวครับ สองตัวก็เป็นสองกำลังสอง แล้วมีสามอยู่กี่ตัวครับมีสามอยู่กี่ตัวครับ มีสามอยู่สามตัวก็คูณกับ ก็คูณกับสามกำลังสาม นะครับเพราะว่ามีสาม สามเพราะว่ามีสาม สามตัวแค่นี้เองนะครับกระชับสั้นๆง่ายๆโอเคนะมีเลขอะไรมีเลขอะไรแล้วมันมีกี่ตัวจำนวนตัวก็จะเป็นเลขชี้กำลังจำนวนตัวก็จะเป็นเลขชี้กำลังนะครับมา สุดท้ายหกร้อย หกร้อยอ่ะหกร้อย เป็นตัวเลขที่น่าเอาสิบหารซะเหลือเกินแต่ไม่ได้นะครับเราต้องการเปลี่ยน จำนวนเฉพาะให้อยู่ในรูปที่ฐานเป็นจำนวนเฉพาะถูกไหม ต้องการเปลี่ยนเลขยกกำลัง ที่มีฐานเป็นจำนวนเฉพาะนะครับเพราะฉะนั้นเป็นเลขคู่อย่างนี้ง่ายสุดก็คือแม่ สอง นะครับแม่สองเอาจำนวนเฉพาะที่น้อยที่สุดที่สามารถหารได้ก่อนนะ สอง สาม หกครับแล้วก็สามร้อย สองหารต่อได้ครับสอง สอง หนึ่ง สอง เป็นสิบ สอง ห้า สิบ สองหารต่อได้อีก สอง เจ็ด สิบสี่เหลือเศษหนึ่ง สอง ห้า สิบ เอาละทีนี้ละครับ ลงท้ายด้วยห้าแบบนี้ใช้แม่อะไรดี แม่ห้า ห้า หนึ่ง ห้า เหลือเศษสอง ห้า ห้า ยี่สิบห้า ลงท้ายด้วยห้าอีกแล้ว ครับก็ทำไมครับ ใช้แม่ห้าได้เนาะห้า ห้า สาม สิบห้าโอเคจบด้วยสามเป็นจำนวนเฉพาะ นะครับทีนี้เพราะนั้นตอบได้เลยครับตอบ ตอบทีนี้ก็เรียงดูครับว่าในบรรดาผลลัพธ์ตรงเนี้ย นะครับมันมีเลขอะไรบ้างมันมีเลขอะไรบ้างมีเลขสอง มีเลขห้าและก็มีเลขสาม นะครับเวลาเขียนก็เขียนเรียงจากน้อยไปมากครับเขาจะเขียนก่อน นะครับงั้นหกร้อย เท่ากับ เขียนเขียนเรียงก่อนนะสองคูณสาม คูณห้าแล้วเราค่อยใส่เลขชี้กำลัง แล้วเราค่อยใส่เลขชี้กำลังสองมีกี่ตัว สองมีกี่ตัวมีสามตัวถูกไหมครับสองมีสามตัวก็สองกำลังสาม เนาะจากนั้นครับห้ามีกี่ตัว เอ้ยโทษครับสามมีกี่ตัว สามมีตัวเดียวสามตัวเดียวคือกำลังหนึ่งแต่ยกกำลังหนึ่งเราจะไม่นิยมเขียนนะครับ สามกำลังหนึ่งเราจะไม่เขียนกำลังหนึ่งเนาะเลขชี้กำลังเป็นหนึ่ง ที่เลขชี้กำลังเราจะไม่เขียนเลขหนึ่งนะครับ จากนั้นห้า ห้ามีกี่ตัว ห้ามีสองตัว ห้ามีสองตัวก็ยกกำลังสอง ห้ามีสองตัวก็ยกกำลังสองแบบนี้นะครับเนาะ สั้นๆนะครับถ้าไงก็ลองไป ปรับประยุกต์ใช้ในการเปลี่ยนจากจำนวนเต็มธรรมดานะครับให้อยู่ในรูปของเลขชี้กำลังเอ้ยเลขยกกำลังที่มีฐานเป็นจำนวนเฉพาะนะครับลองดูนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ